อันดับแรกเลยคือมะขามเปียกค่ะที่ถอดเม็ดออกหมดแล้วนะคะสองก็คือน้ำผึ้งค่ะและที่สามคือขมิ้นชันผงจริงๆเนี่ยเอออาจจะไม่ต้องเป็นขมิ้นชันที่เป็นผงเพียวๆเลยก็ได้อาจจะเป็น ผงขัดหน้าที่ทำด้วยขมิ้นอะไรเงี้ยของสุภาพรของอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะเอามาผสมเพิ่มเติมและอันสุดท้ายก็คือนมสดรสจืดนะคะมีสี่อย่างเท่านั้นเองของที่ซื้อแล้วรวมทั้งหมดราคาไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ เรามาลองผสมกันเลยนะคะ ก็ตักเข้ามาแต่ละส่วนนะคะพอประมาณก่อนจริงๆตักเอาไว้เนี่ยแล้วถ้าเหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เก็บเอาไว้ได้นะคะ เก็บเอาไว้ในกระปุกอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป นิดนึงนะคะประมาณช้อนช้อนชาหนึ่ง แล้วก็ใส่นมสดลงไปนะคะ คนคนคนให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเราก็ค่อยเติมนมหรือเติมมะขามเข้าไปก็ได้ คือค่อนข้างให้มันจะข้นๆนิดนึง เห็นไหม อย่าตกใจนะคะที่เห็นหน้าสดของเจี๊ยบนะคะเพราะว่าทุกอย่างคือสดหน้าก็ต้องสดด้วยคิ้วไม่อยู่นะคะคิ้วคิ้วไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาตอนนี้เรามาเริ่มมาร์กกันเลยดีกว่านะคะก็คือเนี่ยแหละค่ะเตรียมครีมมาร์กของเราเอาไว้แล้วก็เริ่มพอกเลยใช้มือนี่แหละค่ะเราทำอยู่บ้านไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ ค่ะแล้วก็จ้วงไปเลยนะคะเกลี่ยเลยทีนี้ เว้นรอบดวงตาไว้นะคะ เว้นรอบดวงตาแล้วก็รอบปากไว้ อืม หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จนะคะที่เห็นเห็นเลยคือเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความเนียนมันจะเนียนมากขึ้นเพราะว่าในส่วนของขมิ้นชันเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนแบบขุยๆนิดนึงนะคะเนื้อมันจะสักๆแล้วก็ค่อยๆถูเบาๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปมะขามนี้นะคะจะมี เอ เอช เอ ของกรดผลไม้ช่วยให้ใบหน้ากระจ่างใสนะคะและน้ำผึ้งจะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นเหมือนกับนมเลยค่ะนมก็ช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ มาร์คแค่ทีละครั้งนะคะจะทำให้ผิวหน้าของคุณสาวๆเนี่ยดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้หวังว่าคงจะได้สาระน่ารู้กันไปมากมายนะคะครั้งหน้าจะมีอะไรนั้นติดตามได้ใน lemonade max dot com สำหรับวันนี้เจี๊ยบไปก่อนนะคะด้วยหนังหน้าสดอันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ